น้องๆอยากได้เซตอะไรนะครับผมน้องๆอยากได้เซตอะไรที่อยู่ในนี้นะครับผมเดี๋ยวพี่จะส่งให้1รางวัลนะครับผม เอาเลยครับผมก่อนอื่นพี่จะขอกราบสวีดัสสวัสดีชาว Garena Free Fire ที่เคารพรักทุกท่านด้วยนะครับผมหรือช่อง 1998 Z เยเคบัตฟักเกอร์กับพี่เนคุณดีคนเดิมอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เลยนะครับพี่ก็จะมาในส่วนของการอัปเดตกิจกรรมนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกิจกรรมของสายเติมเลย แล้วก็สายฟรีนะครับที่ใกล้จะเข้ามาอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ไว้พี่ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้นั่นเองผมและก็ก่อนอื่นนะครับผมสำหรับที่เราจะไปดูในส่วนของกิจกรรมการพี่มีของมาแนะนำสักนิดหนึ่งเราไปดูกันก่อนเลยดีกว่าครับ นี่เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับพี่ก็มีของมาแนะนำกันอีกแล้วนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของหูฟังนะครับผมสำหรับแบรนด์Onikuma นะครับผม K9 ตัวนี้เลยนะครับผมเหมาะกับชาวเกมเมอร์อย่างเราเลยนะครับบอกเลยว่าหูฟังตัวนี้นะครับผมจากที่พี่เคยใช้ตัวก่อนๆมานะครับบอกเลยสำหรับOnikuma เนี่ยเขาออกแบบมาได้สวยและก็ดีมากๆเลย และที่สำคัญนะครับสำหรับราคาฟังดีๆราคาไม่ถึง 1,000 บาทนะครับผมสำหรับหูฟังคุณภาพดีขนาดนี้หาไม่ได้จากไหนแล้วนะครับเนาะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าในกล่องเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับผมอันนี้ก็ได้มาสดๆร้อนๆเลยวันนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาเปิดดูกันนะครับผมสำหรับOnikuma K9 แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวพี่ขอพูดถึงในส่วนของรายละเอียดของหูฟังตัวนี้กันสักนิดละกันนะครับผมเนาะสำหรับหูฟังตัวนี้นะครับผมบอกเลยว่ามากับระบบเสียง 7.1 นะครับผมนี่เป็นระบบเสียงที่ใช้ในส่วนมากจะเป็นในส่วนของคอมพิวเตอร์โดยเฉพาะเลยนะครับผมและที่สำคัญนะครับรับประกันถึง 2 ปีนะครับถ้าพังนะครับผมสามารถเปลี่ยนได้เลยเคลมได้เลยนะครับผมและที่สำคัญนะครับตัวนี้นะครับผมบอกเลยว่าเบสนุ่มมากๆเลยนะครับนี่เห็นไหม เบสนุ่มมากๆเลย และที่สำคัญสามารถตัดเสียง noise ได้ด้วยนะครับเสียง noise คืออะไรบางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับก็คือเสียงซ่าๆที่ออกจากไมค์นะครับผมโดยที่เราไม่ต้องไปปรับจูนอะไรให้ยุ่งยากเพียงแค่ run โปรแกรมที่เขามีให้นะครับผมเนาะไปดาวน์โหลดนะครับผมแล้วก็ปรับเสียงได้ตามใจของเราเลยนะครับผมนี่รับรองว่าจะไม่ได้ยินเสียงหายใจเลยนะครับสำหรับหูฟังตัวนี้นะสบายได้เลยเดี๋ยวเราจะมาแกะดูครับว่าในกล่องนี้มีอะไรกันบ้างนะครับและสวยขนาดไหนนะครับผมมาเดี๋ยวแกะกันเลยนะครับนี่เลยนะครับอันนี้ก็แกะเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวพี่จะหยิบให้ดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนั่นเองนะครับเปิดมาได้นะครับผมสำหรับเจ้าตัวหูฟังนะครับผมก็จะเป็นแบบนี้เลยแพคเกจจิ้งค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับผมก็มีเขาเรียกอะไรอ่ะคล้ายๆกับนี่เลยนะครับแบบซับมาอย่างดีเลยนะครับการกระแทกนั่นเองนะครับทุกคนและที่สำคัญนะครับเมื่อเปิดออกมานะครับทุกคนสำหรับหูฟังนะครับผมนี่เปิดออกมานะครับผมสำหรับตัวหูฟังนะครับก็จะประมาณนี้เลย นะครับสำหรับเจ้าตัวหูฟังนะครับผมนี่จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับและที่สำคัญนะครับน้องๆนี่จะเป็นในส่วนของพอร์ต USB นะครับฟังดีๆเป็นในส่วนของพอร์ต USB นะครับเพื่อที่จะใช้กับคอมพิวเตอร์เปิดออกมาก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับเป็นแค่พอร์ตง่ายๆพอร์ตสั้นๆคล้ายๆกับ USB เท่านั้นนะครับและที่สำคัญนะครับสำหรับ Onikuma K9 ตัวนี้นะครับมีแถมในส่วนของหูมาด้วยนะครับก็จะเป็นในส่วนของลักษณะแบบหูแมวนั่นเองเดี๋ยวพี่จะเอามาให้ดูนี่ครับนี่เลยนะครับก็จะเป็นในส่วนของหูแมว2ตัวนี้นะครับผมนี่เป็นแบบนี้เลยนะครับแล้วก็เอามาประกอบใส่ด้วยกันเดี๋ยวพี่จะประกอบให้ดูนะครับผมว่ามันจะเท่ขนาดไหนนั่นเองนะครับผมเนาะ นี่เลยนะครับเมื่อประกอบเสร็จนะครับก็จะได้มาเป็นแบบรูปแบบนี้เลยนะครับสวยๆน่ารักแบบนี้เลยนะครับสำหรับเจ้าตัวหูฟังและที่สำคัญนะครับผมก็ในส่วนของไมค์นะครับผมก็จะอยู่ในด้านนี้นะครับผมนี่เห็นไหมไมค์นะครับผมก็จะมีในส่วนของซับน้ำลายซับเสียงซับเสียงจามเสียงอะไรด้วยนะครับนี่มันก็จะเป็นฟองน้ำซับเสียงมาด้วยนะครับเมื่อใช้ก็ดึงออกมาได้เลยนะครับแต่ถ้าไม่ใช้ก็สามารถดันกลับไปได้เลยนะครับและที่สำคัญนะครับในส่วนของไมค์เนี่ยสามารถปรับงอได้ตามใจชอบเลยนะครับและที่สำคัญเมื่อใส่แล้วจะหล่อขนาดไหนเดี๋ยวเรามาดูกัน นี่เลยนะครับเมื่อใส่แล้วนะครับก็จะแอ๊บแบ๊วฟุ้งฟิ้งแบบนี้เลยนะครับบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะโคตรเท่เลยและที่สำคัญสำหรับหูฟังนี้นะครับก็สามารถแยกซ้ายขวาได้นะครับผมที่สำคัญสามารถฟังได้นะว่าศัตรูมาทางซ้ายหรือว่าทางขวานั่นเองนะครับเนาะและที่สำคัญตัวนี้นะครับผมบอกเลยได้ว่านะครับผมว่ายาวมากๆใช้แบบสะดวกสบายและที่สำคัญนะครับมีตัวปรับ volume ด้วยนะครับผมนี่สามารถปรับ volume ได้ที่ด้านข้างตรงนี้เลยนะครับและที่สำคัญนะครับผมสามารถกดปิดเปิดไมค์ได้ตรงนี้เลยไม่ต้องจำเป็นที่ต้องไปปิดในเกมนะครับผมแล้วก็สามารถเปิดปิดไฟได้น้องๆคงอยากจะรู้แล้วนะครับว่าไฟตัวนี้สวยขนาดไหนนะครับผมเนาะและที่สำคัญนะครับผมมีโฟมซับเสียงนะครับผมตัวนี้ค่อนข้างที่จะนุ่มหูใส่สบายหูมากๆเลยนะครับผมนี่แล้วค่อนข้างที่จะหนานะครับตัดเสียงรบกวนภายนอกค่อนข้างดีเลยนะครับสำหรับราคาหลัก ไม่ถึงพันเนี่ยไม่น่าเชื่อว่าจะมีคุณภาพดีขนาดนี้นะครับหูฟังขนาดนี้เลยนะครับเนาะประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูว่าไฟ RGB ตัวนี้จะสวยขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ Insert กันดีกว่าครับผมป้า เอาละครับผมสำหรับหูฟัง Onikuma K9 นะครับผมสำหรับใครที่อยากจะซื้อแบบพี่นะครับผมหรือว่าอยากจะไปดูในส่วนของร้านค้านะครับว่ามีหูฟังแบบไหนมั่งถูกใจแบบไหนนะครับเดี๋ยวพี่จะทิ้งช่องทางการติดต่อให้ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเพจนะครับผม Onikuma ไว้ที่ใต้ล่างเลยนะครับสามารถเข้าไปดูกันได้เลยแล้วก็สามารถเข้าไปหาดูได้เลยนะครับสำหรับหูฟัง Onikuma ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Lazada แล้วก็ Shopee นะครับผมก็สามารถเข้าไปหาซื้อกันได้เลยนะครับผมถ้าอยากได้อย่าลืมไปจัดกันด้วยนะครับผมเนาะเอาละครับผมเราก็อยู่ในส่วนของกิจกรรมในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับกิจกรรมแรกที่เราจะเล่นกันเลยก็คือนี่เลยกิจกรรมตู้เซฟ Free Fire ตอนลิขิตวิหกขาวเย็ดเค กิจกรรมนี้นะครับผมมีด้วยกันถึง3ต่อ มันเขียนว่า 2 ต่อนะครับแต่พี่คิดว่ามันต้อง 3 ต่อนะครับคือต่อแรกเลยเขาบอกนะครับผมนี่ต่อที่1นะครับซื้อครบ 399 เพชรฟรีไปเลยสำหรับกล่องเอนเจลิสหญิงฟรีๆถาวรนะครับผมนอบได้แบบฟรีๆนะในส่วนของเซตนี้นะครับแล้วก็ต่อที่ 2 สุดยอดสายเปย์รับของที่ระลึกส่งฟรีถึงบ้านนะครับผมนี่มันมีอะไรบ้างนะครับนี่เขาบอกเลยว่ามีรองเท้าด้วยนะครับผมสำหรับบอยจีเจนั่นเองนะครับผมแล้วก็มูลค่ากว่า 10,000 บาท ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 2 พฤษภาคม 2564 นะครับแล้วก็มีในส่วนของแจ็คเก็ตด้วยนะครับผมวันละ 28 รางวัลนะครับมูลค่า 30,000 บาทนะครับเริ่มตั้งแต่วันนี้เลยวันที่ 30 เมษายนไปจนถึงวันที่ 6 นะครับผมในส่วนของพฤษภาคม 2564 นะครับผมแล้วก็ที่สำคัญลดสูงสุด 90% คุ้ม 2 ต่อเป็นยังไงเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับนี่เมื่อเข้ามาในส่วนของหน้ากิจกรรมนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมมาเดี๋ยวเราต้องมาลิขิตดวงชะตาก่อนว่าจะลดกี่เปอร์เซ็นต์นะครับสำหรับครั้งแรกพี่มาจัดมาครับจังหวะนี้มาไปที่ 20% ครับไม่เป็นไรครับและที่สำคัญมันสามารถ reset item ได้ฟรี 3 ครั้งด้วยนะครับผมเนาะเดี๋ยวเราจะดูในอะไรขายแบบลดราคากันบ้างนะครับผมเนาะที่สำคัญมีไอเทมทั้งหมดให้ดูด้วยนะครับไอเทมทั้งหมดมีอะไรบ้างนะครับตามนี้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรสร้างห้องแล้วก็ Diamond Royale นะครับผมเนาะแล้วก็บัตรเปลี่ยนชื่อนู่นนี่นั่น Evolution นะครับผมแล้วก็มีเซตนะครับผมนี่เยอะแยะมากมายเลย ถ้ามีของสิ่งไหนที่น้องๆอยากได้นะครับสามารถ reset และหาได้เลยนะครับอย่างพี่เดี๋ยวพี่จะไปจัดกันนั่นเองนะครับมาสำหรับเปิดมาครั้งแรกนะครับสิ่งที่พี่จะซื้อเลย ขาดไม่ได้เลยในส่วนของ Diamond Royale นะครับ10 ใบนะครับในราคา 480 เพชรจะจัดหรือไม่จัดนะครับก็ต้องจัดและที่สำคัญสามารถส่งให้เพื่อนได้ด้วยนะครับแล้วก็ซื้อให้ตัวเองได้ด้วยนะครับเนาะมาซื้อให้ตัวเองไปครับ10 ใบครับโอเคจบครับต่อไปครับมาดูกันว่าเราจะลิขิตกี่เปอร์เซ็นต์ครับมาดูกันต่อครับ นี่เลยนะครับลดสูงสุดถึง 90% ครับในครั้งนี้ค่อนข้างที่จะโคตรเยอะบอกเลยว่าโคตรเยอะเดี๋ยวเรา reset เลยแล้วกันเนาะเพราะว่าไอ้พวกเซตเนี่ยพี่มีหมดแล้วนะครับผมนี่โอ้โห เปลี่ยนไอเทมฟรีนะครับผมสามารถเปลี่ยนได้ถึง 3 ครั้งนะครับผมมาเปลี่ยนไปครั้งนี้นะครับผมก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับที่เราต้องการจะซื้อนะครับไม่ว่าจะเป็น EVO อย่างที่พี่อยากได้เนี่ยเหลือแค่ 60 เพชรจาก 600 เพชรนะครับซื้อให้ตัวเองครับเหมือนเดิมครับแล้วก็ ก็ต้องกดลิขิตใหม่นะครับทุกคนไม่ใช่ว่าแบบมันจะหยุดเลยนะครับโหน่าเสียดายเมื่อกี้90 เลยนะมาครั้งที่ 3 ครับมาดูกันครับลดไปถึง 70% โอเคยังคุ้มอยู่จัดไปครับสำหรับ Evolution 10 ใบ 180 เพชรจากปกติ 600 เพชรนั่นเองนะครับนี่โอเคเอาละเดี๋ยวเราจัดกันต่อนะครับผมเนาะเดี๋ยวในคลิปนี้พี่จะมีแจกด้วยนะครับเนาะโอเคเดี๋ยวเรากดลิขิตกันต่อครับสำหรับครั้งนี้นะครับจะลดกี่เปอร์เซ็นต์นะครับผมก็ลดไปถึง 30% กด refresh ไปครับกด refresh ไป เปิดมานะครับผมก็จะมีในส่วนของตัวสุ่ม skin ปืนที่พี่ยังไม่ได้ซื้อไปครับจังหวะนี้มา 420 เพชรค่อนข้างที่จะคุ้มอยู่ซื้อเก็บไว้นะครับผมเนาะโอเคลิขิตต่อครับมาดูกันต่อครับต่อไปครับลดถึง 40% โอเค reset ครับ reset ต่อครับทุกคนอ๋อนี่เห็นไหมบัตร Diamond Royale ยังเหลือจัดอีกครับ360 เพชรซื้อให้ตัวเองครับทุกคนโอ้โห กิจกรรมนี้พี่รู้สึกว่าพี่จะเสียไปค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะครับผมตอนนี้เหลือประมาณ 3,000 กว่าเพชรแล้วนะครับทุกคนว้าวลด 50% นะครับผมกด refresh item ครั้งละ 9 เพชรแล้วนะครับเพราะว่าพี่ใช้สิทธิ์หมดแล้วนั่นเองนะครับทุกคนนี่ประมาณนี้เลยเดี๋ยวเราจะกดซื้อต่อนะครับบอกเลยว่า diamond กับพวกอันเนี้ยมันไม่ได้มีจำกัดนะครับแต่จำกัดแค่10ใบนะแต่ refresh เนี่ยมันก็มีมาตลอดนะครับนี่เดี๋ยวกดซื้อเลยนะครับนี่โอเคประมาณนี้นะครับผมไปกดต่อครับผม มาดูครับ 60% ออกแล้วครับผม 60% ซื้อไปในส่วนของบัตรสุ่ม skin ปืนต่อครับโอเคคุ้มอยู่ต่อไปนะครับผม 80% ครับเหมือนเดิมนะครับบอกเลยว่าน้องๆอยากได้เซตอะไรนะครับผมน้องๆอยากได้เซตอะไรที่อยู่ในนี้นะครับผมเดี๋ยวพี่จะส่งให้1รางวัลนะครับผมเนาะจะส่งให้1รางวัลแบบฟรีๆเพียงแค่คอมเมนต์นะครับผม UID แล้วก็กดไลค์คลิปนี้กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งให้พี่ด้วยแค่นี้เองเดี๋ยวพี่จะส่งให้นะครับผมก็อย่าลืมทิ้ง UID ไว้นะครับแล้วก็สิ่งของที่อยากจะได้นะครับผมเนาะเดี๋ยวถ้า จะประกาศผลนะครับก็ประมาณวันพรุ่งนี้นะครับ 18 นาฬิกานะครับวันพรุ่งนี้ 18 นาฬิกาหมดสิทธิ์ไม่ใช่หมดสิทธิ์ดิหมดเขตนะครับผมหมดเขตนะแล้วพี่ก็จะทำการสุ่มคอมเมนต์แล้วก็ดูนะครับผม UID แล้วก็สิ่งของที่น้องอยากได้ทำตามกฎและกติกาแล้วพี่ก็จะส่งให้ไปแบบฟรีๆโอเคและที่สำคัญนะครับเขาบอกว่าซื้อครบ399เพชรมีสิทธิ์เปิดกล่องเพื่อรับแพ็ค Angelic Diamond นะครับผมก็ซื้อไอเทมไปแล้วตอนนี้พี่ซื้อไปประมาณ 2,040 เพชรนะครับมีสิทธิ์ถึง 5 ครั้งโอเคเดี๋ยวเราจะมาลองเปิดกล่องกันเปิดกล่องอยู่ด้านล่างนะครับทุกคนกดเปิดกล่องไปปุ๊บมาคุณยืนยันที่จะเปิดกล่องหรือไม่ครับยืนยันครับตกลงครับโอ้โหเย็ดเค โอ้โห ได้กล่องสุ่ม skin ปืนนะครับทุกคนโอเคเปิดกล่องอีกได้เปล่าวะทุกคนมันยังเหลืออีก4ครั้งว่ะเหลืออีก4ครั้งกดไปครับจังหวะนี้โอ้โหได้ skin ปืนใหม่มาครับเป็นกล่องสุ่มนั่นเองนะครับทุกคนมาเปิดต่อครับมาโอ้โห ได้บัตรสร้างห้องโคตรคุ้มเลยเย็ดเค เปิดกล่องต่อครับทุกคนนี่มาเรียบร้อยครับได้มาเป็นที่เรียบร้อยสำหรับเซตนี้นะครับมาเอาเลยครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับเหมือนเดิมอย่าลืมกดติดตามกดสั่นกระดิ่งกด Subscribe ไว้พี่ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้นั่นเองนะครับเราก็เจอกันใหม่ EP หน้าสำหรับ EP นี้พี่ขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบาย